จะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับครูตู้ เด็กนักเรียนในเมืองหลวงอาจจะไม่ค่อยชินครับแต่สำหรับเด็กนักเรียนในชนบทแล้ว ถือว่ามีความสำคัญยิ่งเลยครับเพราะว่าเป็นวิธีการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียมนี้นะครับตั้งแต่ชั้นประถมถึงมัธยมเนี่ยจำนวน สามแสน คนเลยครับแล้วก็สำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่คือความสำเร็จตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งครอบคลุมโรงเรียนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน แห่งเติมเต็มความรู้ สิบห้า ช่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะครับไม่มีใครให้ข้อมูลได้ดีเท่ากับผู้จัดการโรงเรียนวังไกลกังวลครับนั่นก็คือท่านขวัญแก้ววัชโรไทยครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านเลยครับ
อนุนาพี่ขวัญชัย
พวกพวกเรารู้จักใช่ไหมว่า เนี่ยสองคนพี่น้อง คือแก้วขวัญกับขวัญแก้ว เป็นลูกแฝดใช่ไหม จริงป่ะ ไม่รู้เคยเห็นหน้าไหม แก้วขวัญเนี่ยเคยเห็นหน้าไหม ไม่เคย เคยเห็นแต่คนในขวัญแก้ว ใช่ไหม เพราะว่าผสมผสานไปกับนักข่าว แต่จริงๆก็เป็นผู้ที่ถ่ายรูปถวายพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ท่านเสด็จกลับเข้ามาในกรุงเทพ เมื่อปีพศแปดสิบเก้า เนี่ย หลังจากสวรรคตแล้วท่านชวน ไปสวิส นะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย แล้วก็ไปเรียนจบที่นู่น ไม่ได้จบนักข่าวนะ จบเรื่องการโรงแรม เนี่ยตั้งกี่ปีมาแล้ว แต่แล้วก็ ถ่ายรูปถวาย ใช่ไหม คุณเคยได้ยินชื่อคุณอานัท บุญนาค ใช่ป่ะ ช่างภาพส่วนพระองค์เนี่ย ก็ทำร่วมมือกัน คุณแก้วเนี่ยก็ถ่ายหนังด้วยครับ ถ้าในขวัญแก้วเนี่ยถ่ายรูป คนก็รู้จักเดี๋ยวนี้ไม่รู้จัก ถามว่าเพราะว่าเป็นอะไร เป็น ประธาน มูลนิธิการศึกษาทางไกล ใช่ไหม ศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็เพิ่งรู้วันเนี้ย ว่ามันมีโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยจริงป่ะ ไม่เคยนึกว่าจะมี ที่คุณขวัญแสดงให้เห็นเนี่ย มีมาแล้วตั้งแต่ พวกเรายังไม่เกิด เชื่อไม่เชื่อ นะแล้วคนเนี้ยมาเป็นผู้จัดการ โรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ย ตั้งแต่สองพันห้าร้อย ยี่สิบสองเนี่ย นะ ยิ่งช่วยกัน พวกเรานึกหรือเปล่าว่า สถานีวิทยุ ดาวเทียมเนี่ย ทั้งหมดมีกี่ช่อง รู้ไหมกี่ช่อง สิบห้าช่อง แล้ว สถานที่แค่นี้มีสิบห้าช่องได้ไง จริงป่ะมันก็น่าแปลก แต่ก็ทำได้ แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย พวกเราก็รู้ว่า ในกระเป๋าพวกเราอะมีวิทยุอย่างเงี้ย โทรศัพท์จริงป่ะ มีไม่มี ไม่มีคุณจะเอาข่าวที่ไหนมา มันก็ต้องมีใช่ไหม แต่นี้เนี่ยพวกเนี้ย พวกเราต้องจ่ายอินเทอร์เน็ต ต่อเดือนเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยยี่สิบบ้างเจ็ดร้อยห้าสิบบ้างจริงหรือเปล่า ทำไมรัฐบาลไม่ยอม ที่จะสนับสนุน ให้เราพวกใช้โทรศัพท์เนี่ย เพราะต้องเสียค่าโทรศัพท์แล้ว ยังต้องมาจ่าย ค่าอินเทอร์เน็ตอีก นะเนี่ยคุณไปทั่วประเทศเปิดฟังรับฟังได้หมด นี่ก็เหมือนกัน เนี่ย เปิดรับฟังถ้า มีตรา เนี่ยศึกษาทางไกล กดชึบ นะขึ้นมาเลย สิบห้าช่อง แล้วเราจะกดช่องไหนมันก็มา เนี่ย จริงป่ะ สามล้อเครื่อง ที่ภูเก็ต
ขอโทรศัพท์ห้องสอง
เนี่ย
นะคะค่ะ
หนูในฐานะตัวแทนรายการศึกษาทัศน์นะคะ ขอมอบของที่ระลึกจากทางรายการ
จริงป่ะเนี่ย
ให้กับศูนย์ฝึกวิชาชีพเจียระไนนินอนันตพลพลอยการจังหวัดกาญจนบุรี
เนี่ยแล้วนี่นี่นี่ที่ให้ดู
ที่เปิดโอกาสให้พวกเราเข้ามาศึกษาหาความรู้ในวันนี้ค่ะ
แต่ พวกเราจะได้รู้ว่า เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
สำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชมรายการของเราอยู่
ชัดชัดเจนมาก
และสนใจที่จะติชมหรือแนะนำกับทางรายการอย่าลืมค่ะเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ
เนี่ย ในใจผมผม หมายว่าเป็นข้าราชการ แต่ก็รับใช้ประชาชน
ทัศน์พยายามอย่างยิ่ง
รับใช้พระเจ้าอยู่หัว
สรรหาสาระที่น่ารู้และมีประโยชน์
ใช่ไหม เพราะมีความรู้สึกว่าไอ้เจ็ดร้อย
ชมรายการของเราในโอกาสต่อไป
บาทต่อเดือนเนี่ยมาก
สำหรับวันนี้ทางรายการได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้
ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลช่วย มาว่าไม่ต้องคิดเงินเรา เราก็จะทำข่าวได้เยอะจริงป่ะ ถ้าไม่งั้นมันต้องเสียเจ็ดร้อยเนี่ย เป็นไปได้ไงไทยไทยได้ทุกอย่าง นะ แล้วสถานีวิทยุที่เนี่ย เชื่อไหมว่า สอนภาษาต่างประเทศ ถึงห้าภาษา ภาษาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมันญี่ปุ่น จีน ห้าภาษา ใครอยากจะเรียนเนี่ยไม่ต้องเสียเงิน ดีไหม อ้าว ตอนนี้สามล้อเครื่องเนี่ย เขาบอกว่าที่ภูเก็ตนะ คนญี่ปุ่นเยอะเหลือเกิน ก็อยากจะรู้ภาษาญี่ปุ่น ก็เรียนภาษาญี่ปุ่นจากเนี่ย เขาที่ ผมก็เล่าถวายพระเจ้าอยู่หัวว่าเนี่ย ที่มูลนิธิดาวเทียมออก แต่เป็นประโยชน์กันแม้แต่สามล้อ ท่านรับสั่งว่าไงไหม ท่านรับสั่งบอกว่า ท่านเองถ้าได้รับข่าว มีคนมากราบทูลหรือท่านทรงรับทรงทราบจากไหนไม่ทราบ บอกว่า วิทยุดาวเทียมเนี่ย พูดเร็ว คำว่าพูดเร็ว ในจังหวัด ที่หมายว่าสุดเหนือสุดใต้ ตะวันออกตะวันตกชายแดนเนี่ย เขาพูดเราเราพูดไปเขาฟังไม่ทัน จริงหรือเปล่า เรานึกภาพออกเลยใช่ไหม ฟังไม่ทัน ท่านก็บอกผมบอกว่า วิธีแก้ที่ง่ายที่สุด ก็คือให้ขวัญเนี่ยจัด คู่มือครูนะ ที่จะสอนเนี่ยให้มันเหมือนกันหมด แล้วส่งคู่มือเนี่ยไปก่อน เข้าใจใช่ไหม คู่มือครูเนี่ย ตั้งแต่ชั้นประถมหนึ่ง จนถึงม หก มันกี่เล่มอ่ะสิบสองเล่ม ชั้นละเล่มนะ สามหมื่นโรงเรียนลองคิดดู ในขวัญแก้วก็ต้องตัดแจงทำ เห็นไหม คนก็ไม่นึกว่าพระเจ้าอยู่หัวจะสนพระทัย มากถึงขนาดนั้น แต่ยิ่งกว่านั้นอีก ท่านยังรับสั่งบอกว่า เวลาเนี้ย คนไทยเกือบทั่วประเทศ ยกเว้นในห้องนี้ นะ หรือไม่ไม่ยกเว้นเดี๋ยวบอกบอก คิดให้ดีก่อน รับสั่งบอกว่าเครียด คำว่าเครียดเนี่ย นักข่าวเข้าใจว่าเป็นอะไร จริงป่ะ ห้องนี้ก็เครียดเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยนะ เป็นคำของท่าน ที่รับสั่งกับผมเนี่ย บอกเครียดเครียดเพราะอะไร ท่านถามเลย เครียดเพราะว่าน้ำท่วม ครั้งหนึ่ง ที่แถวเมืองนนท์เนี่ย แล้ว ส้มโอตายหมดเลยจริงป่ะปีหนึ่งอะนะพอปีต่อไป น้ำท่วมอีก ใช่ไหมแต่นี่นอกจากเมืองนนทบุรีแล้ว ปทุมธานีก็ท่วมด้วย ใช่ไหม ต้นทุเรียน ตาย ตายเกลี้ยงเลย หมดไม่มีอะไรเหลือ ตั้งแต่นั้นต่อมาเนี่ยประชาชน ทั่วทั้งประเทศเนี่ยเครียดมาก นะ ท่านก็รับสั่งบอกว่าให้ ให้ในขวัญแก้วเนี่ยเปิด ดี แอล ที วี ที่เนี่ย ที่หัวหินเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ก่อนนี้เปิดเจ็ดโมงเช้า ปิดสี่ทุ่ม จริงป่ะ เดี๋ยวนี้ทุกทุกสถานีเปิดทั้งวันทั้งคืนจริงไหมเพื่อจะได้รู้ว่าในหลวงเนี่ยท่านเอาพระทัยใส่ ต่อประชาชนยังไง แล้วเมื่อท่านรับสั่งอย่างนี้ในขวัญแก้วก็ต้องทำ มีใหญ่ที่ว่าค่าไฟ มันจะเปลืองแค่ไหนเราดูสิเห็นไหม ทั้งหลายอาคาร มันต้องใช้ นะแต่ว่าเมื่อรับสั่งแล้วเราต้องปฏิบัติ แล้วลองนึกดูว่าไอ้ ดี แอล ที วี ที่ที่เราเห็นอยู่ที่เนี่ย สอนภาษาอะไรมีภาษา อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน ญี่ปุ่นและจีน แล้วมันเกิดก่อน อาเซียนหรือเปล่า จริงป่ะเนี่ย ดาวเทียมดาวเทียมเนี่ยเราส่งออกก่อนจริงไหม นะก็ก่อนก่อน อาเซียนอีก อาเซียนก็ไม่มี แบบนี้ แต่นี้ที่เล่าเมื่อกี้เนี่ยภูเก็ตใช่ไหม คนนี้ก็เหมือนกันที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขาทรงทราบว่า คนไทยเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงตัวเอง แทนที่จะไปจ้างครู เขาเปิดโทรศัพท์ เห็นไหม แล้วท่านก็หาวิธีแก้ ให้ในขวัญเปิดทีเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ก็เปิด นะ แต่แล้วในในที่สุดเนี่ย ทาง องค์การโทรศัพท์ ตั้งแต่ก่อนเปิด ดี แอล ที วี เนี่ย เขาถวายเงินพระอยู่หัวห้าสิบล้าน ทีนี้ห้าสิบล้านเนี่ยได้มา ก็เรียกว่า แรกๆเลย แล้วในเวลาเดียวกัน เขาก็เดินสาย จากเนี่ยจากไกลกังวลเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ไปที่ลาดหลุมแก้ว เพื่อที่จะส่งสัญญาณขึ้นดาวเทียม นะลองนึกดูกี่ปีมาแล้ว สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ใช่ไหมเนี่ยที่ที่เปิดขึ้น แต่แล้ว ลองนึกดูก็ได้ว่า ไอ้ไอ้การที่ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ได้เปิดตั้งสมัยนั้น รัฐมนตรีวันนี้ที่ท่านมา ท่านก็บอกโอ้โหเป็นคุ้มแสนคุ้ม เพราะไม่นึกเลยว่าสิบห้าช่อง จะใช้สถานที่เพียงแค่นี้ ถ้าเป็นของคนอื่นเป็นของรัฐหรืออะไร มันจะใหญ่กว่านี้เยอะแยะ คนก็ต้องเยอะแยะจริงป่ะ ไอ้นี่คนก็จำกัด นั้นไปทำได้ เนี่ยอันเนี้ย คุ้มค่าไหม ยิ่งกว่าคุ้มจริงป่ะ นะเนี่ยอันเนี้ยอย่างวันนี้ท่านรัฐมนตรีมา ตกใจไม่นึกว่าเราจะทำทุกอย่าง กระทรวงศึกษาเคยพูดเมื่อสองวันเอง บอกไอ้โรงเรียนที่มันสอน รำละคร นะ เล่นดนตรีไทย ไม่ใช่หน้าที่ของโรงเรียน จริงป่ะแต่หน้าที่ของโรงเรียน ที่มีโรงเรียนนาฏศิลป์จริงไหมฮะสอนแต่ที่กรุงที่ดาวเทียมเนี่ย หรือวังไกลกังวลเนี่ย สอนมาตั้งหลายสิบปีมาแล้ว ก็ยังสอนวันนี้ก็ยังเห็นลำจริงป่ะสวยด้วย วงดนตรีมีทั้ง มัธยมด้วยประถมด้วย เราเคยเห็นไม่เห็น เชื่อไหมว่าเป็นโรงเรียนแรก ที่ถ่ายทอดเอาเสียง นะ เพลงชาติเนี่ย แล้วชักธงขึ้นเสา พยายามที่จะทำให้ดีขึ้น แต่ว่าในทีวี เอาเพลงอื่นไปใส่ จริงป่ะไม่ได้นึกถึงว่าเฮ้ยเขามีอยู่แล้ว เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ มันก็น่าคิด แต่ในพวกเราคล้ายๆว่าสื่อมวลชน ก็ถามว่าเอ๊ะในขวัญแก้วทำอะไรสื่อมวลชน ก็ถ่ายรูป เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองนอกเนี่ยผมตามทุกแห่ง แล้วรูปก็มาใช่ปะออกจากราชเลขา ฮะ ก็พวกเดียวกันเนี่ยจริงป่ะ หรือไม่ใช่ ใช่ไหมเพิ่งจะรู้ ว่า ไม่เคยเห็นตอนนี้ไม่เคย เพราะว่าไม่ได้ออก ในเมื่อ มีครั้งหนึ่ง ที่เขาจะทำดาวเทียม ใช่ไหมแต่ยิงดาวเทียมขึ้นฟ้าเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไร ก็ขอพระราชทานชื่อ ก็เลยพระเจ้าอยู่หัวเอง พระราชทานว่าไทยคม ใช่ไหม จำได้ไหมไม่ได้ มันนานแล้ว แต่นี่แหละ ต้นเหตุมาจากไทยคมเนี่ย ให้เราก็ผมอยู่กับท่าน แล้วก็เป็นผู้จัดการโรงเรียนนี้ด้วย แล้วเราก็รู้ว่าขาดแคลนครู จริงป่ะครูเนี่ยโรงเรียนมีสองคนสามคน เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างนี้วุ่นวาย แต่เพราะนั้นก็เลย วุ่นวายอยู่เงี้ย จนถึงเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยพวกเราก็ได้ได้ยิน คำถามเดียวกัน แต่นี้พอมาเห็นที่นี่โอ้โหไม่น่าเลย อาคารหลังนิดเดียวนิดเดียว แต่ทำงานมันมากเหลือเกินจริงป่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย มันอย่างวันนี้นะ ถ้า ท่านสุรเชษฐ์เนี่ยไม่ได้มาเอง เพราะท่านรู้จักผมอะ ท่านอยู่ที่ แม่ฮ่องสอนหลายปีมาแล้ว ท่านก็เห็นเวลาผมผ่านไป พวกเราบางคนก็ไปจริงไหมไปกับ พรรคพวกเนี่ย แต่นี้นี่ท่านท่านก็เคยรู้จัก แล้วท่านก็ไปเห็นแล้วก็ไม่นึกว่าเราจะรับรองท่าน แล้วจะมีสื่อมวลชนมาเยอะแยะ ใช่ไหม ก็เพื่อจะให้เห็นว่า ท่านเนี่ยมาช่วย ขยายผลของการศึกษาใช่ป่ะ ว่ามันเหมือนกัน แล้วยิ่ง ตอนเนี้ย ทางกระทรวงศึกษาที่ท่านดูแลอยู่เนี่ย พยายามที่จะเอาครูของสพทเนี่ยขยายออกไป อย่างที่ที่นี่บอกว่าขาดเรื่องครูประถมศึกษา นะท่านก็พยายามหามา แล้วก็จะส่งมาให้ ถ้าถ้าหากว่าเราได้ครูดี สอนเนี่ย เด็กก็ฉลาดจริงป่ะ เนี่ย ทั้งหมดทุกคนเนี่ย มีสักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมที่รู้ว่าในห้องเรียนที่เนี่ยไม่เหมือนกับห้องเรียนที่อื่น นะเพราะว่าทำไมมีทีวีเล็ก อยู่สองเครื่อง จริงป่ะ ครูสอนไปเนี่ยให้ดูเด็กดูทีวี แต่มีเครื่องอยู่ข้างท้าย ข้างหลังครู ข้างหน้าครูแต่หลังเด็ก ใครดู ก็ครูดู ครูเนี่ย เวลาสอน ถ้าเด็กไม่ตั้งใจ ครูจะยิ้มได้ไหม อ่ะ ครูก็ต้องเป็นห่วงว่าทำไมไม่ฟัง ใช่ไหม หน้าก็ บึ้งขึ้นมาเลย แต่ว่า ในขวัญแก้วเนี่ย เป็นทั้งช่างภาพ เป็นทั้งครู ก็เป็นทั้งผู้จัดการโรงเรียน ก็รู้ว่าครูก็มีปมด้อย ครูเห็นตัวเองหน้าบึ้ง ก็ต้องปรับ ไม่ให้หน้ากับหน้าบึ้ง จริงป่ะ เนี่ยเราไปเราก็ไปนึกทำไมถึงไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนอกจาก
นะแล้วเดี๋ยวที่อันนี้ไอ้ทีวีเนี่ย ทำไมต้องมีสองข้าง ผมก็บอกว่าไอ้การเรียนหนังสือเนี่ย ถ้าทีวีมันเสีย เสียสักชุดหนึ่งเนี่ยอีกชุดหนึ่งมันก็ยังเปิดใช่ป่ะ ถ้ามีสองชุดอีกชุดหนึ่งเปิด นักเรียนก็ไม่ตก ก็เรียนต่อได้ใช่ไหม อันนี้ ตาม จังหวัดต่างๆเนี่ย ก็ชอบพูดว่า เอาจอเล็กสองจอไปตั้ง เขาเอาจอเดียว แต่ใหญ่กว่า ก็มันลืมนึกไปผมก็ย้อนถามว่าถ้าไอ้จอใหญ่เนี่ยมันเสีย นักเรียนได้ดูอะไร ก็ไม่ได้ดู จริงป่ะ เราก็ถึงบางอ้อ ใช่ไหมที่พูดอย่างนี้ได้เพราะอะไร เพราะคนนี้ก็เคยเป็นสื่อมวลชน ก็ช่างซักช่างถาม เหมือนกับพวกคุณ จริงป่ะ เห็นยังไงมันก็แปลก แต่เนี่ยอันหนึ่งที่ไม่เห็นคือไอ้ทีวีข้างหลัง จริงไหม เราก็ไปดูกันข้างหน้า แต่ข้างหลังไอ้ครูเนี่ยตัวเองเห็น แล้วถามว่า แล้วทำไมต้องมีสองสองอัน ผมก็เล่าให้ฟังว่า ถ้าอันหนึ่งเสียอีกอันก็ยังมี เนี่ยอันนี้ทุกคนก็ยอมรับ อย่างนี้เป็นต้น จึงได้ บอกว่าโรงเรียนที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างอย่างเนี้ยอย่างไกลกังวลก็ตาม ในราชประชานุเคราะห์ก็ตาม ท่านก็สอนให้เด็กที่จบม หกเนี่ย ช่วยพ่อแม่ ทำนะอย่างที่วังไกลกังวลเนี่ย แม้แต่ในป่าเนี่ยอะไรเนี่ย ถ้าก็ให้รถยนต์จากราชประชานุเคราะห์เนี่ย ให้ครูเนี่ยออกไปสอน
ช่วงต่อไปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ศิษย์เก่าครูตู้ท่านนี้ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในความสำเร็จของโครงการ ปัจจุบันกลับมารับหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวล ซึ่งท่านดำเนินการถ่ายทอดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เชิญไปพบกับดร.ภัทรลิน ศรีรัตน์ครับ
ค่ะก็ สวัสดีทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะดิฉันดร.ภัทรลินศิริรัตน์นะคะเป็นศิษย์เก่าที่ออกอากาศการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมรุ่นแรกของ โรงเรียนวังไกลกังวลค่ะและอยากจะเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงว่าโรงเรียนวังไกลกังวลของเราเนี่ย เป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นโรงเรียนเอกชนสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะคะแต่ว่าถามว่าระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับโรงเรียนวังไกลกังวลได้อย่างไรเนี่ยก็เนื่องมาจากว่า ความคิดดำริของท่านขวัญแก้ววัชโรไทยท่านเห็นว่าควรที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการศึกษาท่านจึงได้เริ่มโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าที่ได้ออกอากาศรุ่นแรกในวันนั้นต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากและเมื่อสิบกว่าปีกับยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เรายังไม่รู้จักว่าระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมคืออะไรแต่ท่านผู้จัดการโรงเรียนท่านขวัญแก้วเนี่ยท่านก็ให้นโยบายว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราควรที่จะ ช่วยแบ่งเบาพระราชกรณียกิจในฐานะที่เป็นนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลก็ควรที่จะช่วยแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของท่านในการที่เป็นโรงเรียนต้นทางออกอากาศไปยังโรงเรียนปลายทางทุกท่านทำความเข้าใจกับ นักเรียนและครูทุกท่านทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนวังไกลกังวลแห่งนี้ทำให้ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็ เป็นที่ยอมรับในการศึกษาไทยแล้วก็อยู่มาจนก้าวสู่ปีที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ ในส่วนของโรงเรียนวังไกลกังวลเองเนี่ยก็มีทั้งวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลแล้วก็ เทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตวังไกลกังวลเหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้ใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมด นี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นดำริของท่านขวัญแก้วที่อยากให้นักเรียนของโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยจบระดับชั้นมัธยมปี มัธยมศึกษาปีที่สามแล้วก็สามารถศึกษาต่อในสายวิชาชีพและในขณะเดียวกันก็มี สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลที่ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีเหมือนกัน ทั้งสามสถาบันนี้ใช้ชื่อต่อท้ายว่าวังไกลกังวล เป็นการบ่งบอกว่าทั้งสามที่นี้อยู่ในบริเวณเดียวกันของพระราชวังไกลกังวลแห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกอากาศจึงใช้ทั้งสามสถาบันร่วมกัน ก็คือเรามีตั้งแต่ ดี แอล ที วี หนึ่ง ถึง ดี แอล ที วี สิบสอง เนี่ยเราก็ช่วยตั้งแต่ชั้นประถมหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ส่วนวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลเนี่ยก็อยู่ในช่องที่ สิบสาม นะคะ แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลอยู่ในช่องที่ สิบสี่ อันนี้เป็นการศึกษาที่ครบวงจรและช่วยให้ประเทศของเราได้ก้าวหน้าไปในระดับหนึ่งค่ะ
สุดท้ายหน่อย
เอาอีกอะไรอีกคะ
ฝาก เอ่อฝากฝากถึงเอ่อเอ่อท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าการติดตามรับชมเอ่อรายการต่างๆที่น่าสนใจ นะฮะ
ค่ะก็ในเรื่องของระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนั้นนะคะเราจะมุ่งเน้นไปที่โรงเรียนปลายทางที่สังกัดสวททั่วประเทศนะคะในระดับโรงเรียนขนาดเล็กก็คือตั้งแต่ประถมศึกษาถึงประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกเพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความต้องการที่สำคัญเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนบุคลากรทางการศึกษานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านติดตามชมเนี่ยก็จะเป็นรายการศึกษาทัศน์ที่พระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานให้กับสถานีวิทยุการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแห่งนี้ซึ่งออกอากาศทางช่อง สิบเอ็ด ทุกวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ผู้ชมทางบ้านที่ติดตามและสามารถรับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมได้ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ท่านสามารถเพิ่มพูนความรู้ได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวคือท่านมีทีวีที่บ้านท่านก็สามารถเพิ่มพูนความรู้ได้ท่านสามารถรับชมรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาอังกฤษญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาเยอรมันและภาษาฝรั่งเศสอันนี้ก็เป็นส่วนช่วยให้ประชาทุกคนทุกคนสามารถ มีการศึกษาตลอดชีวิตได้ดีค่ะ
โครงการดีๆอย่างนี้นะครับทางรายการรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมกันอีกต่อไปครับส่วนวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่